เขาทุกงวดทุกงวดอ่าทุกสำนักบ่แม่นค่ะนะคะ ความเป็นจริงก็คือมีเข้ามีหลุดทุกสำนักนะคะ แล้วก็แล้วแต่งวดค่ะ บางงวดก็เข้าหลาย บางงวดก็เข้าน้อยค่ะบ่ว่าจะเป็นเลขติดเลขวิ่งเลขชุดจับคู่เนาะคุณพ่อคุณแม่เป็นธรรมดาของแนวทางตัวเลขนะคะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ว่าสิออกตัวใดเป็นการคำนวณค่ะ แต่ว่ารอบที่แล้วสองสองกับห้าสองก็บ่บ่ค่อยหลายปานใดค่ะ แต่ว่าก็เลขติดเลขวิ่งก็เข้าเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าจับคู่ก็บ่ปานใดนะคะ แต่ว่าก็ก็เข้าอยู่นะคะเนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมานะสามเจ็ดนะสามเจ็ดกับสี่ห้านะเข้าหลายอยู่ค่ะทุกคนค่ะเนาะแต่แต่งวดนี้ก็บ่ปานใดนะคะ เข้าบ่ปานใดค่ะอ่ะคลิปนี้เป็นดับของพ่อกล้วย ดับเลขดับตัวตรงล่าง งวดที่แล้ว อ่า คุณพ่อเพิ่น อันนี้เป็นใบเก่าเนาะ เขียนไว้ก่อน เดี๋ยวทุกคนลืม ดับศูนย์ศูนย์ดับหนึ่งหนึ่งดับหกหกเลขเบิ้ลมาสองสองนะคะ ดับอยู่ดับจริงก็ถือว่าประหยัดต้นทุนได้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะถ้าผู้ใดตรงใจกับเลขความฝันเลขรถเลขบ้านนะคะ เลขเจ้าของคำนวณมั่นใจว่าสูตรเจ้าของสิออกก็ซื้อได้เด้อค่ะเด้อบ่ว่ากันนะคะ บางคนน่ะจะมักมาคอมเมนต์ว่าอ่าเลขดับเนี่ยเสียโอกาสเฮ็ดให้เสียโอกาสเฮ็ดให้เจ้าของบ่ถูกทั้งที่สิถูกแล้วมาเบิ่งเลขดับจั่งซี้นะ ถ้าเกิดว่ามันถามว่าเลขดับมันมีโอกาสหลุดบ่ก็มีได้คือกันนะคะ เหมือนกันเลยกับเลขเด่นนะคะ เลขดับกับเลขเด่นเหมือนกันนะคะก็มีโอกาสหลุดได้แต่ก็บ่ได้หลุดซ้ำกันก็บ่ได้หลุดแบบต่อเนื่องซี้เนาะคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าประหยัดต้นทุนได้หลายแรงนั่นล่ะชบาเลยบอกว่าถ้ามั่นใจว่าเลขเจ้าของสิออกก็ซื้อไปนะคะ ให้สำหรับคนที่ชอบในแนวทางเลขดับเชื่อมั่นในสูตรก็แล้วกันค่ะอ่ะของพ่อกล้วยสี่โมงแล้วค่ะทุกคนชบาก็เร่งเร่งถ่ายคลิปเพราะว่าเดี๋ยวสิได้ไปตัดต่อนะคะ คลิปสุดท้ายแล้วล่ะคุณพ่อคุณแม่มื้อนี้นะคะ เพราะว่ามื้อนี้มีเพราะว่าหวยเพิ่งออกในเมื่อวานนะคะหวยเพิ่งออกเมื่อวานกับมื้อนี้วันที่สองนะคะชบาก็เพิ่งตามได้นะคะ มีของพ่อกล้วยนี่ล่ะพ่อเพิ่นส่งมาให้แล้วของน้องเมย่าแล้วก็ของคุณพ่อกุมภาวาเนาะเดี๋ยวพ่อกุมภาวาเนี่ยเพิ่นจะมีชุดบนมาให้เฮานำเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นลงให้ชบานะส่งมาให้ชบาสี่งวดนะมีแต่ชุดล่างนะคะชบาก็เลยถามพ่อเพิ่นว่าพ่อคือมีแต่เลขล่างพ่อบ่เฮ็ดบนบ่นะคะพ่อก็เลยว่าพ่อก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าพ่อบ่ได้ส่งให้นะคะ มันก็เข้าดีคือกันนั่นล่ะว่าซั่นเพราะว่ามันก็เฮ็ดไปตามสูตรเนาะพ่อเพิ่นว่าผู้ใดก็หาถูกนะคะ มันก็ถามว่ามันเดินยาวบ่ก็สามงวดสี่งวดมันก็หลุดงวดหนึ่งจั่งซี้พ่อเพิ่นว่านะคะก็บ่แม่นว่าเข้าจนบ่หลุดจักเทื่อก็บ่แม่นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าพ่อเพิ่นเพิ่นเว้าตรงเนาะทุกคนเนาะเว้าตรงแล้วก็บอกเราตรงๆก็ถือว่าเออโอเคนะคะ ก็ ประหยัดได้ดีอยู่ ก็ถือว่าเออพ่อเพิ่นเว้าตรงแล้วก็ ดีเว้าดีนะคะ เพราะว่า เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดน่ะนะฉบาพ่อเพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะคะ ฉบาก็เลยว่าเดี๋ยวถ้าพ่อพ่อเฮ็ดสูตรบนแล้วก็ส่งให้หนูนำแหน่เด้อนะคะฉบาบอกพ่อเนาะส่งให้หนูนำแหน่หนูสิลงให้แม่ๆ เอฟ ซี หรือว่าพี่ๆเพิ่น พอได้เบิ่งเปรียบเทียบกันหลายๆสำนักเนาะทุกคนเนาะ พ่อเพิ่นเลยว่าอ่าถ้าพ่อเฮ็ดแล้วพ่อสิส่งให้เพราะว่าฉบาก็ แฮ่งได้หลายสำนักก็แฮ่งดีนะคะ เวลาฉบานี่เลขวิ่งเลขติดคือกันนะคะ เวลาสรุปคลิปตัวเลขแนวทางให้ทุกคน อ่าหรือว่า ได้มาหลายๆคลิปหลายๆสำนักฉบาก็ได้มาเบิ่งตัวเลขแนวทาง ใส่กันนะคะฉบามักเด้ แฮ่งหลายสำนักแฮ่งดีนะคะได้มาจับชนเด่น อ่าถ้าเกิดว่ามีมีมีเขียนซ้ำก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนฉบาบ่ได้คัดมาก่อนนะคะฉบาเขียนตามคุณพ่อเพิ่นเขียนให้เลย นะคะ ก็คือ เขียนตามพ่อเลยนะคะ รอบที่แล้วได้จักหาง รอบที่แล้วยี่สิบสี่หางนะคะ ดับล่างยี่สิบสี่หาง เดี๋ยวทุกคนก็รอเบิ่งของพี่เซียนดื้อด้านอีกเลขดับเนาะระดับอยู่เดี๋ยวก็มาเบิ่งใส่ของพ่อกล้วยของน้องเมยาทุกคนฉบาก็ถือว่าหาเลขดับมาให้ทุกคนนี่ประหยัดต้นทุนงวดหนึ่งนี่ค่อนข้างสิ สิได้ได้หลายโตนะคะ ประหยัดได้ดีคักอยู่นะคะ ก็ถือว่าเราประหยัดงบไปเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ถ้ามีสำนักอื่นๆที่มีเลขดับอีกฉบาก็สิเอามาลงให้อีกเด้อทุกคนเด้อแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันละมีค่ะ นะคะเพราะว่าเลขเด่นเลขดับเวลาฉบาก็สิมีทั้งเซียนเก่าเซียนใหม่มาให้คุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว นะคะ บางบางเจ้าฉบาก็เบิ่งไว้ก่อนอยู่จักสองงวดฉบาก็มั่นใจว่าของเพิ่นเข้าดีแล้วฉบาก็จั่งอั่นได้มาลงให้คุณพ่อคุณแม่จั่งซี้แหมนะคะ แต่ว่าบางบางครั้งฉบาก็เพิ่นส่งมาให้เพิ่นว่าเข้าอีหลีเข้าอีหลีฉบาก็ลงไปโลดเดะนะคะ แต่ว่าบางครั้งฉบาก็อยากเบิ่งฟอร์ม ฟอร์มตัวเลขเพิ่นว่ามันสิมาในลักษณะใดนะคะ ฟอร์มแบบอ่ามันสิเดินดีเดินยาวบ่จั่งซี้นะคะฉบาก็อยากเบิ่งฟอร์มมันเนาะอ่ะมื้อนี้ลงวันที่ ลงวันที่สองเนาะ วันที่สองอ่ะโอเคอ่ะทุกคนแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางค่ะ ไว้เบิ่งนะคะ ถ้าเรามั่นใจว่าสิออกเราก็ซื้อได้เนาะอ่ะใครที่ไม่มั่นใจ ก็ซื้อไว้ตัวละน้อยก็ได้เหมือนแบบตัวนี้ล่ะเรามักแรงสิสมมุติว่ามักเก้าสามมักแรงแรงมั่นใจว่าสูตรเจ้าของสิมา แล้วมันมาติดดับของพ่อเพิ่นจั่งซี้จากเราสิซื้อตัวละหลายหลายเราก็ซื้อตัวน้อยน้อยนะคะ อันนี้คือเราลองลองทบทวนแล้วก็อ่าวิเคราะห์เบิ่งเอานะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่บุคคลในการในการวิเคราะห์ในการเล่นนะคะ ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็เอาไปพิจารณาเองนะคะอ่ะเป็นแนวทางฝากตอนกัน เดี๋ยวมื้ออื่นวันที่สามเนาะถ้าชบาได้อ่าถ้าชบาได้สำนักอื่นมานะคะก็สิมาลงให้แต่ถ้าบ่มีก็สิบ่เห็นลงคลิปนะคะ ทุกคนเนาะแต่ก็อยากลงให้ทุกคนทุกวันนั่นแหละนะคะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าอืมเซียนเพิ่นสิส่งให้ชบาบ่นะคะเนาะถ้ามีส่งมาเดี๋ยวก็ลงให้เหมือนเดิมเนาะอ่ะคลิปนี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนเด้อเฮงๆมันๆรวยๆนำกันจ้า